พระจริยวัตรงามปรากฏทุกหยดหยาด บรมราชชนนีพันปีหลวง ทะทรงเป็นแม่ของชาติราชทั้งปวง ดุจดังดวงหฤทัยไทยทุกคน สายพระเนตรพระเมตตาประชาราษฎร์ ศิลปาชีพศิลปชาติอำนวยผล ป่ารักน้ำฉ่ำชื่นรื่นกมล สถิตล้นล้ำค่าถิ่นแผ่นดินทอง วโรกาสมหามงคลดลสวัสดิ์ ขออัญเชิญพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผอง จงปกปักรักษาใต้ฝ่าละออง ราชแซ่ซ้องขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพลเข็มกำเนิด ผู้อำนวยการศูนย์กิจกรรมผู้นำเยาวชนบ้านเพชรบูรพา ศูนย์ประสานงานกลางแห่งชาติจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยที่ปรึกษาคณะวิทยากร และผู้นำเยาวชนเพชรบูรพา